ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆ ครับผม มาถึงแล้วครับ เมื่อคืนก็มานอนนี้เลย นี่เป็นเที่ยวที่ 11 แล้วครับ เที่ยวที่ 11 แล้วครับผม ดู ชาวไร่เขามา ชาวไร่นี่มาตั้งแต่ตี 5 นะครับผม เพราะผมมาถึงนี่ประมาณตี 3 ครับ ผมมาถึงตี 3 นี่เห็นได้ยินเสียงรถมาแล้ว ตุกตักตุกตักมาเลย ส่วนคันนี้ค้างหรือเปล่า รถพ่วงไม่ได้เข้า คันรถไถนี่ค้าง ตกค้าง นี่ครับ บางคนก็พากันนอนนี่ครับ นอนเฝ้ารถ นอนเฝ้าของ
อ้าว ยังมีชีวิตอยู่ ต้มน้ำกินกาแฟเลย
มาก็ตื่นมาก็ทักกันไป ถ่ายกันไป
ได้อันนั้นมาใหม่
เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตื่นมาคุยเรื่องอะไรกัน
เสียงมันจะนุ่มกว่าเก่าอีก
เฮ้ย โต เดี๋ยวถ่ายวิดีโออยู่ โอ้ย โต มารถเราเจ้า อยู่นิ่งเลย
นี่ของผมท่อเล็กเมื่อก่อน ผมเปลี่ยนเป็นท่อใหญ่ นี่ขึ้น
อ๋อ
เสียงมันจะนุ่มขึ้นเลย อันนั้นมันแหลม แป๊ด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  แต่มันเล็กเนาะ ตีแรงอันนั้นมันตีแรง เมื่อก่อนผมจากนี่ถึงนู่นเหมือนกันเลย โอ้ย ดัง
อันนี้เปลี่ยนเกียร์ให้เสียงมันเบาหน่อย มันก็ขึ้นมาไม่ได้
ไม่ได้ เพราะว่า
ต้องลากเกียร์จนได้จังหวะ อันนี้มันก็เหมือนนาฬิกาปลุกเขาเลย
โอ้ย บ่เป็นหยังดอก ยามนี้เนาะ ยามบ่แล่นอ้อยเขาบ่แล่น
ให้เขาเปลี่ยนให้ใหม่
เปลี่ยน
อยู่กับท่านครับ
ประมาณตี 4 นี่แหละ เขาก็ลุกเอาซับ
เราไม่
เราไม่ต้อง ตี 5 กว่า
เราไม่ต้องเอายาว ตัวนี้เอาสัก ออกจากนี้มาสักเมตร เมตร 50 แล้วก็ต่ออีก 2 เมตรครึ่งไปอีก ไล่ไป ปลายมันเอา 3 3 เมตร
โอ้คันนู้นลงเสร็จแล้วไม่ไป
เครื่องมันใหญ่เนาะมันถีบ
แบบไหนนอนี่ นี่ครับ ตุกๆคันแรงครับ ตกค้างหรือแบบไหนก็ไม่รู้นี่ จะยกออกทำไมดอก เออ คืนครับนะไล่กันมากับ10 ล้อคันนู้น ลงเสร็จผมก็ ปึ๊ดมาเลย ยามเช้าๆครับ อากาศเช้าๆ อากาศเย็นพอดีเลย อากาศเย็นกำลังดี วันนี้ได้กลับนะคันนี้ คันรถไถนี่เนี่ยใส่ได้เยอะนะดูครับ ลากสบายๆเลยใส่ นี่ก็ประมาณ5 ตันได้อยู่มั้งนี่ หรือว่าอันนู้นได้ตับเดียวแล้ว ตุกขนูนหรือว่าใส่มาแค่นั้น มาอีกแล้วครับ มือเทียบ มือเทียบอ้อยครับ คนขึ้นอ้อย ขึ้นชั่งเทียบน้ำหนักเลย ว่าได้กี่ตัน โอ้ โอ้ มาเปิดเพลงแต่เช้าเลย <laughs> นี่ปกติถ้าแบบนั้นก็จะเอามีหมูมีอะไรมาปิ้ง ปิ้งหมูปิ้งอะไรกิน มีเหล้าถอน <laughs> อันนี้แบบเงียบกริบไปเลย โอ้ แบบเงียบกริบเลยครับ ก็ถือว่าเงินอ้อยยังไม่ออกหรือไง หรือว่าเดี๋ยวหรือว่าก็จะพากันไปวางบิลเงินออกแล้วก็ถึงจะได้มีแนวถอนมาถอนกันเนาะ มีหมูปิ้งหมูอะไรแบบเนี้ย ส่วน10 ล้อคันโน้นนี่ เมื่อตอนเย็นก็คุยกันว่า แต่ผมไปประมาณ ถ้าผมได้ออกจากโรงน้ำตาล ผมจะออกมานอนนี่เลย แกก็มาด้วยครับนี่ ปกติแกจะเข้าบ้านนะ วันนี้แกมานี่ด้วยเลย มานอนด้วย นอนก็ขึ้นก็ไปด้วยกันมาด้วยกัน กับ10 ล้อคันนี้ ก็จอดใกล้กันครับ ได้ลงเวลาไล่เลี่ยกัน คอยกันเต็มเลยครับ ขึ้นอ้อยเสร็จจอดไว้บ้านแล้วก็ ตี 5ก็ออกมา พากันออกมาครับ แต่ถ้ารถพ่วงเข้าก็ได้หมดนะ แต่รถ10 ล้อกับรถผมนี่ก็ประมาณ 5 คัน 6 คันก็เต็มแล้ว น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ 20 ถึง 21 แค่นั้นแหละ ถ้าวิ่งอ้อยสวนกันก็ได้เยอะกว่านั้นเนาะ มันเทียบได้อะไรได้ แต่อันนี้มันยกไปเป็นรถรถไป มันก็เลยแบบว่า มันสับไม่ได้ มันหยำไม่ได้ เห็นมือเทียบ แจ๋วเลย โอ้ อะไร เอ็มร้อยบ่ เอ็มร้อย
บอกว่าท่านเสร็จ
ไหนอันนั้นน่ะอะไรนั่นน่ะ ถือนั่นน่ะ
เอ็มร้อย
เอ็มร้อยฝาหลวมบ่
ฝาหลวมแล้ว เปิดกินแล้ว
อ๋อ <laughs> เอาล่ะ คลิปนี้บายบายครับ ได้เจอกันคลิปต่อไปครับ กับเที่ยวที่ 11 ครับผม